สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่ก็ บิบิมินนะครับ ก็ Oriental Style Noodle นะฮะ แต่ว่าอันนี้ ผมซื้อที่เวียดนามนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะเขาผลิต ของเวียดนามหรือของเกาหลีนะอ๋อของเกาหลีนะครับเนี่ย ของเกาหลีแต่มาทำตลาดในเวียดนามนะครับ Product of Korea นะฮะแล้วก็ น่าสนใจตรงที่ เนี่ยครับ เอ่อบอกเพิ่ม เอ่อ น้ำแอปเปิลนะครับ เพิ่มน้ำแอปเปิลนะฮะ อ่า อีก แปดเปอร์เซ็นต์ ในซุปอ่า บะหมี่น้ำแอปเปิลนะฮะรสเผ็ดแบบเกาหลี ก็ลองซื้อมาดูครับยี่ห้อ พาวโดนะฮะ ก็ บะหมี่น้ำแอปเปิลนะฮะโอ้โห เดี๋ยวลองชิมดูครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง อ๋อแล้วมีนี้บอกว่าไม่ใส่ เอ็ม เอส จี ครับ เอ็ม เอส จี ก็คือ โมโนโซเดียมกลูตาเมตไม่ใส่ เอ็ม เอส จี นะไม่ใส่ผงชูรสนะครับ โมโนโซเดียมกลูตาเมตก็คือผงชูรสอย่างหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวชิมดูครับ แกะซองออกมาครับเนี่ยนะฮะ แล้วก็ เส้นอย่างนี้เส้นเหนียวนุ่มแน่ๆครับเนี่ยดูอย่างเงี้ยฮะดูรู้เลยครับว่าเหนียวนุ่มนะฮะ แล้วก็ ซองนะครับเป็นระบบใช้น้ำจิ้มเอ้ยน้ำซอสนะฮะไม่มีเครื่องปรุงผงนะฮะ พักหลังนี่บะหมี่หลายเจ้าเริ่มมาใช้วิธีนี้ครับนะฮะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะ เอาลงมาแล้วครับสีน่ากลัวเหมือนกันแล้ว อันนี้เป็น น้ำแดงๆฮะยังกับเลือดเลยนะฮะ น้ำซอสครับโอ้นี่ฮะเดี๋ยวผมก็ ใส่นี่ลงไปครับบะหมี่นะครับน้ำร้อน อันนี้ไปขอถ้วยโรงแรมเข้ามา โอ้ผมนึกว่าจะแข็งนะโอ้นี่เป็นฝ้าขึ้นแล้ว มันพับม้วนตัวลงไปได้แบบง่ายดายมากครับในน้ำร้อน สุดยอดมากครับเนี่ยเป็นฝ้าหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับหน้าตาน่ากินมากเลยครับเนี่ย สีสวยนะฮะ รสชาติครับอันนี้เหมือนมีสลายอยู่หน่อย รสชาติ อืมน้ำซุปแปลกดีครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับว่า ออกมาแบบเป็นรสแบบหวานซ่อนเปรี้ยวนะครับใส่น้ำแอปเปิ้ลนี่ก็อร่อยดีนะฮะ อ๋อเดี๋ยวผมต้องถอยกล้องมาหน่อยนะฮะ แล้วก็ เออ ลองเส้นดูครับดูเห็นเส้นแล้วเหนียวนุ่มจริงๆครับ อืม อร่อยครับเส้น น้ำซุปเหมือนกับ ต้มยำเย็นตาโฟ บวกกับต้มยำปลากระป๋อง เป็นต้มยำเย็นตาโฟบวกต้มยำปลากระป๋องนะครับ รสชาติแบบนั้นเลยอะ แต่เส้นนี่สุดยอดจริงๆอะ นี่ถ้าคนไทยเนี่ย ต้องใส่พริกเพิ่มอีกสักหน่อยนะฮะ อร่อยแก้เลี่ยนดีครับ
They just kind of dance
นี่ครับก็ อร่อยดีครับ ก็ใครมา เจอที่เวียดนามก็ลองซื้อทานกันได้ครับนะฮะ ครับ บิบิมเมน รสชาติเหมือนกับ ต้มยำปลากระป๋องครับ นะฮะอะไรประมาณนั้น แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ